นายทิมจอห์นสันคณะกรรมการตรวจสอบสถาบันการเงินของสหรัฐ จากวุฒิสภาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายเจมี่
Yet, as the financial crisis shows,
ไดมอนด์
poor risk management, even of a
หัวหน้ากรรมการบริหาร JP มอร์แกน
single large bank, can have profound consequences.
วานิชธนกิจการเงินยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอย่างหนัก หลัง การเปิดเผยตัวเลขผลประกอบการการค้าตราสาร
Congress and bank regulators must always watch for risk that could,
อนุพันธ์ปรากฏว่า
if improperly managed.
มีตัวเลขขาดทุนถึง
What was your expectation for this unit, the CIO
63,000 ล้านบาท ในช่วงเวลา 6 สัปดาห์ของการซื้อขาย
unit? Was it
และคาดว่าอาจขาดทุนเพิ่มขึ้นอีก
supposed to hedge,
กว่า
supposed to earn profits, or some of both?
31,000 ล้านบาท ในปลายเดือนนี้ ในการตรวจสอบการทำงานของคณะกรรมการดังกล่าว ส่วนใหญ่นายจอห์นสันตั้งประเด็นคำถามไปที่การควบคุมความเสี่ยง ซึ่ง JP มอร์แกน เคยมีชื่อเสียงในการจัดการความเสี่ยงมาก่อนหน้านี้ แต่กลับพบว่าตัวเลขการขาดทุนที่สูงมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา นายไดมอนด์กล่าวยอมรับว่ากลยุทธ์ที่ใช้ในการค้าขายตราสารอนุพันธ์ช่วงที่ผ่านมานี้ขาดความรอบคอบและมีความหละหลวม แต่ปัญหาที่นำไปสู่การขาดทุนมาจากนักลงทุนสถาบัน มากกว่า
Big to fail.
ที่ขาดความเข้าใจในการบริหารความ
We have to allow our big institutions to fail
เสี่ยงที่อาจจะเกิด ขึ้น
as part of the health of the system,
การขาดทุนที่ สูงขนาดนี้ของ
and we shouldn't.
Testimony,
ทาง JP Morgan
it's just questions. I
ทำให้เกิดการตั้งข้อ
know that you mentioned that he encourages people to raise their hands when they see something go
สงสัยถึงการควบคุมและ ตรวจตราการดำเนินงานของสถาบันการเงินในระบบของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยอย่างหนักในปี 2551 และ 2552 ซึ่งในประเด็นนี้นายวิลเลียมแบล็กอดีตผู้ควบคุมสถาบันการเงินในประเทศออกมายอมรับว่า JP Morgan อาจเป็นสถาบันการเงินที่ใหญ่เกินไป และใหญ่เกินกว่าที่จะสามารถควบคุมได้ทั้งนี้การขาดทุนดังกล่าวยังทำให้ JP Morgan ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงโครงการที่จะผ่อนคลายมาตรการควบคุมธนาคารรายย่อยในสหรัฐอาทิในการออกกลยุทธ์การซื้อขายสินทรัพย์เพื่อแสวงหากำไรด้วยตนเอง นอกจากนี้ทาง JP Morgan ยังเสียชื่อจากเดิมที่เคยได้รับการขนานนามว่าเป็น Golden Boy ของ Wall Street เพราะเป็นสถาบันที่เคยมีความมั่นคงทางการเงินมาก